ลุยต่ออ้าวอ้าวสายสุด สายสุดครับ ว่าลมนะวันนี้อากาศเย็นเจี๊ยบเลยครับ ดีดูแลสุขภาพด้วยนะ ตรงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งนะ วันนี้พามาดูรถขุดครับ สายขุดนะ นี่ ตัวนี้เป็น develon ครับ เป็นบาย doozan นะชื่อเก่าเขาเป็น doozan นะครับ พัฒนามาจาก doozan นะ develon dx สองร้อยยี่สิบ a ครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่อยู่นะตัวท็อปครับ นี่ วันนี้รับหน้าที่เวียงดินครับ คันคันคลองนะ คันคลองชลประทานอ่างเก็บน้ำห้วยตลาดเรานะ กลับมาแล้วครับ เราจะกลับมายิ่งใหญ่อีกแล้วนะ ที่ขุดลอกปีขุดลอกเมื่อหน้าฝนที่แล้วนะครับที่ถ่ายคลิปให้ดูกระนำกระนำนะ ตอนนี้กลับมาแล้วครับ ปล่อยทิ้งไว้เพราะน้ำมานะ เป็นหน้าฝนน้ำมาครับ คือระบายไม่ออกนะ ตอนนี้พร้อมแล้วครับ นี่กั้นแนวนี้เลยนะ เดี๋ยวจะสูบน้ำครับ เพื่อที่จะขุดลอกเก็บแนวนี้นะ นี่ ที่เคยมาวิ่งกันสนั่น ลั่นชลประทานกันตรงนี้นะ นี่เราจะสูบแล้วโอ้น้ำเยอะอยู่นะ น้ำเต็มครับ ใน อี พี แรกนั้นสนุกสนานกันครับ ทีนี้เว้นไว้นะข้ามหน้าเกี่ยวมาหน้าแรงแล้วเราจะกลับมาเก็บแล้วครับ เอาให้เรียบร้อยในม้วนเดียวเลยนะ อ่ะ ลุยต่ออ้าวอ้าวสายสุด สายสุดครับโอ้ลมนะวันนี้อากาศเย็นเจี๊ยบเลยครับ เอฟ ซี ดูแลสุขภาพด้วยนะ ตรงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนครับ อ้าวสายสุด นี่ สุดแล้วนะซ้ายนะ ค่อนข้างเสี่ยงอยู่นะ ดินมีสิทธิ์หักได้ครับ ลึกอยู่นะน้ำนี่นะ อ้าวดูดึงดึง ดึง นี่ ชมใกล้ๆเลยนะติดขอบสนามครับ <laughs> โอ้ อากาศหนาวนะ นี่เข้าร่มไม่ได้นะหนาวนะ นี่ นี่ เหวี่ยงดินไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้มาลง จัดมาลงก่อนสามคันนะ ในชุดระบายน้ำออกก่อนนะเอามาก่อนสามคันครับ เป็น develon dx สองร้อยยี่สิบ หนึ่งคันแล้วก็ซานี่ เอส วาย สองร้อยอีกสองคันนะแต่วันนี้โรงงานสองคันอยู่ครับ กั้นคนละฝั่งนะ นู่นนะ ด้านซานี่นั้นน่าจะเป็นเจ้าเสียตังนะครับนะ นู่นครับอยู่คนละฝั่งนะ เดี๋ยวจะไปถ่ายซานี่ให้ดูนะ ตอนนี้ดูฝั่งนี้ก่อนครับ กันไปได้เยอะแล้วนะ อ่า มีขยับถอยนิดนึงนะ นี่ อ่าดินหมดแล้วไปไปเบี่ยงมากองอีกนะ พยายามหาดินแข็งนะครับ นี่ โอ้ดูลวงดิน โอ้อุ้มแบบเต็มอุ้มเลยนะเมื่อกี้ ศูนย์จุดเก้า ครับ ขนาดแค่กว้างแปดสิบเซนนะ ว่าหล่อจัดเลยครับ ปั๊ม เค สาม วี ครับเครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าสิบห้าแรงม้านะ นี่ น้ำหนักอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองตันนะ ประมาณยี่สิบสองตันครับ บูมอามหนาบึกบึนนะ วันนี้ยังไม่ได้เข้าทีมงานเรานะ ทีมงานป๋าเด่นก็ลอกอยู่ที่เดิมครับจุดเดิมนะ เป็นลอกนานะ เดี๋ยวแวะเวียนไปถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับ นี่ โอ้ดูอุ้มดิน มุกยี่ศูนย์จุดเก้านี่ก็กระดกเหมือนกันนะ เอาเต็มๆนี่กระดกเลยครับ เดี๋ยวจะจะจะได้ชมครับ สิบล้อจะต้องมา บอยดินออกจากบ่อนะ ตอนนี้คืองานสูบน้ำอยู่ครับงานระบายน้ำออกก่อนนะน้ำเต็มเลยครับ นี่ เต็มเปี้ยเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูมุมสูงนะ นี่ดูลากดิน นี่ ปกติต้องลากใกล้ๆตัวก่อนนะ ค่อยๆลากไกลไปเรื่อยครับดังนั้นก็ดินก็อย่ามากองอยู่ด้านหน้าตัวเองนะ อันนี้อ๊อดดั้มซิ่งผ่านงานมาเยอะแล้วครับ ลุยงานมาเยอะแล้วนะ นี่ครับที่เห็นชลประทานใหญ่ๆเนี่ย อ๊อดดั้มซิ่งเป็นทหารมาลอกนะ ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดครับ อ๊อดดั้มซิ่งเป็นหนึ่งในชุดทหารช่างนะ ลุยงานใหญ่มาหมดแล้วครับ ก็เริ่มอิ่มตัวแล้วครับ ทุกวันนี้นะ นี่ โอ้ลมนะ ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะถ้าเสียงไม่ชัดครับ เม้นมาคุยมาทักทายกันได้ครับ จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะ สำหรับคอมเมนต์ใดที่ไม่ได้ตอบก็ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับเพราะบางทีไม่เห็นนะ พยายามตอบทุกคอมเมนต์ครับ เออ นี่มาดูการดึงดินนะ ชมกันไปเรื่อยๆครับ จะเป็นการขุดลอกชลประทาน อี พี สองแล้วนะ แล้ว อี พี แรกงั้นก็โอ้โหสนุกสนานมันครับ ทีมสิบล้อเราก็ นำทีมเลยป๋าบัตรนะ ตอนนี้อยู่ อยู่ที่อ่างเก็บน้ำหนองกระทุ่มนะ ที่วัดชลประทานราชดำริครับตอนนี้ป๋าบัตรนำทีมรถสิบล้ออยู่นู่นอยู่นะ เดี๋ยวจะได้กลับมาตรงนี้หรือเปล่าเรามารอลุ้นกันครับ มาแน่นอนครับ จะได้เจอกับโปรเจกต์ใหญ่อีกรอบครับ นี่ เสียงนิ่มนะควันไม่มีเลย ไปละ ไต่รับไปละ อ่ะ ขึ้นไปละ โอ้ยต้อง แผ่ดินออกกว้างๆนะมันอันตรายดินหักลงครับเดี๋ยวรถสไลด์ลงน้ำนะ อันตรายต้องแผ่กว้างๆนะต้องให้ทานกว้างๆไว้ก่อนนะ อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวไปชมกันต่อในคลิปต่อไปนะ สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับสวัสดีครับ